อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะก็มาพบกันในช่วงตอนเช้าของวันที่ ห้า พฤษภาคม หกสิบสี่ นะครับผมตรงกับวันพุธนั่นเอง ในคลิปนี้เนาะก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาให้ทุกท่านได้เก็งต่อในงวดหน้างวดของวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสี่ เนาะ ในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของชุดล่างเน้นๆชุดเดียวอาจารย์สอเมืองชัยนะครับ แอดแพนแพนพารวยเป็นชุดล่างนะครับมาตามสัญญา ชุดบนตรงๆอีคิวซังแล้วก็จะมีข้อมูลของชุดบนล่างอาจารย์ทวัชชัยหรือว่าอาจารย์ T W C นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันข้อมูลในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขทำคลิปต่อต่อไปด้วยนะครับอ่าก็มารับชมพร้อมกันเลยนะครับในคลิปนี้ เรามาเริ่มที่ข้อมูลของบ้านไผ่เมืองพลเนาะซึ่งชุดนี้นะครับผมก็มาเพิ่ม มาเพิ่มอีกชุดหนึ่งเนาะหลังจากที่ผมได้นำเสนอไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับซึ่ง ชุดทางฝั่ง ทางทางฝั่งซ้ายมือนะครับก็เป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าลายมือเส้นสายลายเสียงก็ ชัดเจนเลยนะครับอ่าก็เป็นชุดของแท้หกสี่นะครับหกสี่เป็นของแท้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวามือนี้นะครับผมถ้าใครอยากที่จะเล่นเพิ่มเติมนะครับอ่าก็มาเพิ่มเติมอีกชุดหนึ่งเนาะให้มาที่ หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า สาม หก สาม หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ แล้วก็หก สี่นะครับอ่าก็แล้วแต่ทุกท่านอ่าก็ ว่าจะชอบตัวไหนหรือว่าชอบชุดไหนก็มาเซฟมาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากบ้านไผ่เมืองพลทั้งสองชุดนี้ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของสิบหน่วยล่างสูตรใหม่อาจารย์สมมอนจิโร่นะครับก็ลงสนามงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดนี้ให้มาที่หลักสิบล่างจะมีสาม สอง และก็หนึ่งนะครับแล้วก็หลักหน่วยล่างให้มาที่ห้า หก และก็เจ็ดนั่นเองนะครับก็เป็นชุด หลักสิบหน่วยล่างอาจารย์สมในงวดนี้ใครที่ชอบ สูตรไหนก็มาเซฟมาเก็บเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สมมอนจิโร่ด้วยนะครับผมก็ลองจับคู่กันดูเนาะ มาต่อที่ข้อมูลของเด่นบนแล้วก็เลขเด่นล่างไม่ปักหลักแอดสายน้ำนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเจ็ดหลักสิบของสามตัวบนนะครับแล้วก็นอกจากนี้ให้เข้าหนึ่งหลักสิบของสองตัวล่างด้วยเช่นกันนะครับในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่ให้มาที่เด่นหลักเด่นเด่นบนให้มาที่เก้า หนึ่งแล้วก็สองนะครับแล้วก็เลขเด่นล่างให้มาที่หก เจ็ดแล้วก็สามนั่นเองนะครับใครที่ติดตามของแอดสายน้ำก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างแอดสายน้ำด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างแอดกี้หรือว่าแอด เค อี เนาะที่รู้จักกันนะครับในงวดที่ผ่านมา ชุดคู่เด่นจับสิบหน่วยบนเข้าสองเจ็ดเป็นตัวกลับของสองตัวบนนะครับบนก็ออกเจ็ดสองเนาะแล้วก็นอกจากนี้ให้เข้าชุดจับคู่เด่นสิบหน่วยล่างหนึ่งแปดเป็นชุดล่างตรงๆเลยนะครับผมในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะครับก็จะมีเลขเด่น ชุดจับคู่เด่นสิบหน่วยบนจะมีเก้าแปด เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับสองแปด สองหก สองเจ็ดและหนึ่งแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดนี้จะเป็นชุดเด่นสิบหน่วยล่างตรงๆเนาะไม่ต้องกลับนะครับให้มาที่เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดสาม หกห้า หกเก้า หกแปด หกสาม สี่ห้า สี่เก้า สี่แปด สี่สามแล้วก็จะมีสองห้า สองเก้า สองแปด สองสามนั่นเองนะครับทั้งหมดก็สิบหกชุดด้วยกันเนาะตรงๆไม่ต้องกลับนะครับก็เป็นข้อมูลของชุดจับคู่เด่นสิบหน่วยบนล่างแอดกี้ ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกี้ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างงวดที่ยี่สิบห้าอาจารย์สมใหม่หรือว่าอาจารย์ เค สิบสาม เนาะ ก็มีสมาชิกบางท่านที่คอมเมนต์ขอเข้ามาว่าลงเด่นล่าง อาอาจารย์สมหมายให้หน่อยนะฮะก็จะมาลงให้ตามคำขอเนาะในงวดที่ผ่านมาให้มาที่เลขเด่นล่างจะมีศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สี่ สามตัวให้เข้าหนึ่งหลักสิบของสองตัวล่างเนาะล่างก็ออกหนึ่ง แปดนะครับผมในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่ให้มาที่เลขเด่นล่างศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สี่ให้มาที่ตัวเดิมกับงวดที่แล้วเลยนะครับใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างสามตัวงวดที่ยี่สิบห้าอาจารย์สมหมายหรือว่าอาจารย์ เค สิบสาม ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุด สอง ตัวบนตรงๆ อีคิวซังนะครับ ซึ่งสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาให้มาทั้งหมด สี่สิบ ชุดด้วยกันเนาะก็ให้เข้า เจ็ดสอง เป็นชุด สอง ตัวบนตรงๆเลยนะครับผมในงวดนี้งวดของวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสี่ ก็มาอัปเดตเพิ่มเติมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มาทั้งหมด ยี่สิบสอง ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่ ศูนย์แปด จนถึง เก้าเก้า เลยนะครับ ในงวดนี้ก็ตัดเหลือให้น้อยชุดลงเนาะอ่าก็ ใครที่ติดตามของ อีคิวซังก็มาเซฟไปเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก อีคิวซังด้วยนะครับ ที่แบ่งปันข้อมูลให้นะครับ มาต่อที่ข้อมูลของสูตรใหม่หลักหน่วยล่าง ผมเป็นคนโชคดีนะครับผมซึ่งสูตรนี้ให้มาที่หลักหน่วยล่าง ห้า และก็ เจ็ด งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน ห้า หกสิบสี่ นี้นะครับผมใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ซึ่งงวดนี้ ห้า มาแรงเลยทีเดียวนะฮะก็เก็บไว้พิจารณาเอาเองเนาะใครที่ชอบนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหลักหน่วยล่าง ผมเป็นคนโชคดีด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่น สิบ หน่วยบนล่างอาจารย์กลมเกตนุชนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเด่นหลักหน่วยบนจะเป็น สอง และให้เข้าเด่นหลัก สิบ ล่างจะเป็น หนึ่ง นะฮะ ในงวดนี้งวดของวันที่ สิบหก เดือน ห้า หกสิบสี่ เนาะให้มาที่ หลัก สิบ หน่วยบน ศูนย์ หก เจ็ด และก็ เก้า และก็เด่นหลักหน่วยล่าง เด่นหลัก สิบ หน่วยล่าง ให้มาที่ เจ็ด สอง สาม และก็เก้า นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์กลมเกตนุชก็มาเซฟมาเก็บเอาไว้เลยนะฮะขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่น สิบ หน่วยบนล่างอาจารย์กลมเกตนุชด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุด สอง ตัวล่างตรงๆ แอดแพนแพนพารวยนะครับซึ่งข้อมูลชุดนี้ในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขวิ่ง ทั้งหลักสิบและก็หลักหน่วยล่าง หนึ่งแปด เนาะแล้วก็นอกจากนี้ให้เข้าชุดจับคู่ หนึ่งแปด เป็นชุดล่างตรงๆเหมือนกันนะครับผมในงวดนี้คุณขอวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสิบสี่ มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะครับก็จะมี เลขวิ่งล่าง ห้า ตัวเดียวเน้นๆมาที่ตัวเดียวนะฮะแล้วก็จะมีชุดจับคู่ล่างทั้งหมดก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หกหก ห้าเจ็ด ห้าแปด และก็ ห้าเก้า ชุดเน้นในงวดนี้ที่ จะมี หนึ่ง อ่า ห้าหนึ่ง และก็ ห้าแปด นั่นเองที่เป็นชุดเน้นในงวดนี้นะครับก็เป็นชุดวงกลมไว้นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้หรือว่าแอดแพนแพนก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดแพนแพนพารวยด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุด บนล่างอาจารย์ทวัชชัยหรือว่าอาจารย์ T.W.C นะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเฉพาะเลขเด่นล่างจะเป็นแปดเนาะส่วนชุดจับคู่ก็ถือว่าไม่เข้าในงวดนี้วันของวันที่สิบหกก็มาแก้มือกันใหม่นะครับ ในงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นบนจะมีสาม ห้า รองไปที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีชุดสามตัวบนทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่สามห้าหนึ่งนะฮะ หนึ่งสามสอง หนึ่งห้าสาม แล้วก็ห้าสามสองนั่นนั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีสามหนึ่งนะครับสามสอง สามสาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ห้าสามนะครับใครที่ติดตามของชุดบนอาจารย์ธวัชชัยก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดล่างตรงๆอาจารย์ธวัชชัยนะครับในงวดนี้ให้มาที่เลขวิ่ง เลขเด่นล่างจะเป็นศูนย์ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีชุดจับคู่ล่างจะมีศูนย์สอง ศูนย์สาม หกศูนย์ สองสาม สามหก แล้วก็สองหก ในงวดนี้งวดประจำวันที่สิบหกเดือนห้า หกสิบสี่นะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ธวัชชัยก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ธวัชชัยด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุดบนเลขวิ่งบนชุดเน้นล่างเน้นๆนะฮะคนคอหวยในงวดนี้ให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็นแปดตัวเดียวชุดเน้นในงวดนี้สองแปดชุดเดียวที่ได้เคยนำเสนอไปข้างต้นนะฮะแล้วก็เลขเด่นล่างหกแล้วก็จะมีหกสองที่เป็นชุดสองตัวล่างในงวดนี้เด่นที่สุดนะครับใครที่ติดตามของเลขเด่นเน้นๆคนคอหวยก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก คนคอหวยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของรัฐบาลไทยปราบเซียนนะฮะชุดล่างเน้นๆ ไปกลับเนาะในงวดที่ผ่านมานะครับผมให้เข้าหนึ่งแปดเป็นชุดล่างตรงๆเลยในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะฮะก็จะมีชุดล่างจะมีสี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าห้า และก็เก้าเจ็ดอัดหนักไปที่ เก้าศูนย์ และก็เก้าเจ็ดเน้นๆเลยนะฮะ ใครที่มองหา มาตามสัญญาก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมาตามสัญญาหรือว่าแอดตั้มเป็นเจ้าของข้อมูลด้วยนะฮะเป็นชายรูปหล่อนะครับผม มาต่อที่ข้อมูลของเด่นหลักสิบและก็หลักหน่วยล่างชุดจับคู่ล่าง อาจารย์ส.เมืองชัยเนาะซึ่งสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาให้เข้าหนึ่งแปดล่างตรงๆเลยนะครับผมในงวดนี้งวดของวันที่สิบหก พฤษภาคมหกสิบสี่มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะฮะก็ให้มาที่ห้าแปดล่างตรงๆชุดเน้นชุดเดียวนะครับชุดรองให้มาที่แปดห้าแล้วก็สองแปดแปดสองในงวดนี้นะครับใครที่ติดตามของชุดเน้นล่างชุดเดียว อาจารย์ส.เมืองชัยก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดเน้นล่างชุดเดียวอาจารย์ส.เมืองชัยด้วยนะฮะซึ่งชุดนี้ให้ชนหลายเจ้าหลายสำนักเลยนะฮะก็มา ลุ้นกันว่าจะเข้าหรือไม่ในงวดหน้านะฮะก็ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ส.เมืองชัยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขดับล่างตรงๆไม่ต้องกับอาจารย์ธนกรนะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้ก็ให้มาแล้วสองปีเต็มๆนะครับก็งวดที่ห้าสิบสี่เนาะผิดหนึ่งงวดเท่านั้นนะครับผมในงวดที่ผ่านมาล่างก็ออกหนึ่งแปดก็ถือว่าให้ผ่านไม่มีที่ให้มาเลยนะครับในงวดนี้งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกสิบสี่มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะครับใครที่มองหาเลขดับล่างตรงๆอาจารย์ธนกรนี้อยู่นะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับยี่สิบเจ็ดชุดด้วยกันเนาะในงวดนี้ให้มาที่ยี่สิบเจ็ดชุดนั่นเองนะครับตั้งแต่สองสามจนถึงหกหนึ่งนะครับให้มาที่งวดที่ยี่งวดที่ห้าสิบห้าเนาะในงวดนี้นะฮะก็มาลุ้นกันว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุด เพียงแค่นี้นะครับเข้าปีที่สามแล้วใครที่ติดตามของอาจารย์ธนกรก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ธนกรเป็นชุดเลขดับล่างตรงๆด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ